เอาตามคันเบสเนื้อ solid carbon ของเจ้า Bison Wahoo มาให้ผมหน่อยดิครับ ไม่อยากจะบอกลูกค้าเลยว่าล็อตแรกขายหมดไปภายใน 2 วัน <laughs> ล็อต2มาแล้วนะจ๊ะ ได้มาอีกแค่ weight ละ 20 คันเท่านั้นนะ ความยาว 6.3 ฟุตท่อนเดียวนะคะ มีคลิปงัดอยู่แล้วนะ เป็นคันเนื้อ solid carbon แบบหล่อๆ สีดำนะคะ แต่ง recede มาให้อย่างเท่นะคะ ไกด์ jig งานทะเลอยู่แล้วนะลูกค้า เพราะว่าบางคนถามหนูมาว่า พี่มันตกทะเลได้ไหม มันเป็นคัน jigging เลยจ้า ออกแบบมาเพื่องาน jigging โดยเฉพาะมีคลิป test งัดอยู่ใน YouTube ก็เยอะนะจ๊ะ แต่ว่าแอดมินก็ถ่ายคลิปแยกให้แล้ว ตัวนี้ที่ถืออยู่นี่จะเป็น weight PE 2-4 ของเบสนะคะ น้ำหนักคันเบาอยู่นะคะ solid carbon แบบเท่ๆนะคะ ตัวนี้จะเป็น weight PE 1-3 เบสจะมี2 weight นะคะ ส่วนที่แตกต่างกันจะเป็นแหวนดิ้นนะคะ ถ้า spinning จะมี weight PE 0.8-2 ด้วย ราคาเท่ากันหมดเลย weight 2-4 นะคะ max เหยื่อ max อัดปลาอยู่ที่ 18 กิโลนะคะแน่แต่ก็เด้งอยู่นะ เล่นเหยื่อ jig 60-150 กรัมนะคะ ส่วน weight PE 13 นะคะสำหรับสายหวานนิดนึง ตึงตึงมือหล่อๆนะคะหล่อๆเลย max อัดปลาอยู่ที่ 15 กิโลนะคะ เหยื่อ jig อยู่ที่ 40-120 กรัมนะคะ มีคลิปงัดให้แล้วไปดู EP ก่อนหน้านี้ได้เลย ราคาโปรนะคะ 990 บาทนะคะ คันละ 1,900 คันละ 990 บาทนะคะ กับค่าท่อ PVC 200 บาทนะคะ ก็จะเป็น 1,190 บาทนะคะ ใครที่อยากสั่งพร้อมกัน 2 คน 3 คนพร้อมกันนะคะ สามารถรวมท่อได้ แอดมินไม่ได้คิดเพิ่มนะคะ ก็เป็นค่าท่อ PVC พร้อมจัดส่ง EMS 200 บาทนะคะหนึ่งท่อมันจะใส่ได้เต็มที่ประมาณ 3 คันนะคะ3คันไปรวมเพื่อนมาซื้อได้นะคะ รีบจัดด่วนนะคะ รอบนี้หมดแล้วหมดเลยรออีกนานแน่นอน